อืม เขาป่า ตามล่าหังมิม เอ๊ะโอ้ ถือว่าหังใหญ่เติบอยู่นี่ ครับ ในกุกจิกหน่อย มึงแม่มันก็
โอ้ยบ่ฟ้าสูงแท้ บ่
ลงบ่
อืม
ก็
ได้เอาไฟแล้วได้เอาอันนั้นแล้วอุดเอาเลย
สิกองมาแล้วนี่ กองลงมาบ่ได้บ่
โอ้
ครับมากับอีพ่อ สิกองลงมาได้อยู่บ่ซะ
มันบอก จองเดียว
หรือมันยามมันแตกก่อนบ่
อย่ามันแตก โอ้ยสิแตก
นอกจากมีบันไดเนาะ
เดี๋ยวมีบันไดตัด
บันไดลิง
โอ้มันติดเดียวเบิดอันนี้ เสียดายมัน
ที่จะได้บ่แม่นงาเดียวว่ะ
บ่เลี้ยวสองงาพวก สามงางาผิด
อ้าว จังได
ก็ได้แล้ว ตัดหลายงาเจ้ สิเฮ็ดเลย
อ้าวเดี๋ยว ซะ เอ้า กิดล่ะ พวกยาก็กิดคนก็เมา
บ่
จะได้แบกเมื่อหรือบ่
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว
เอา
จะรออะไรกันล่ะ
เอา แบกเมื่อนั่นเลยบ่
ไปกันเลยสิวะ ทีหลังขอเก่งกว่านี้หน่อยนะ
คนก็เมาพี่น้องเอ้ย หมด พ่อแบกเมื่อล่ะ โอ้ย ผ้าเดี๋ยวอยู่ใส่ สิบุงหวยตกลงไปบ่พี่พ่อ
อืม
สิบ่มีบ่
เอาว่าบ่ฮู้
อืม หางสีขาดแล้วครับ เอา เฮ็ดจั่งใดก็ไฟจุดนี่เลยบ่ จุดขี้เหงื่อนี่ใส่เลยบ่
บ่ออก โอ้ยเป่าให้มันออกอยากดูทาง
เอ้าขาดล่ะพ่อ ขาดล่ะ
นี่ครับ
หางมันเอ๊ะเอ๊ะ
อืม มันควันออกเลย
อืออืออือ
ขอสีคันๆจังเลยยังสิเอาใส่ได้แล้ว
อ๋อ
อืมเอาไปไหมใส่กันเลยนี่คือเขาขีดลายๆเลยพี่ รูปโคตรฮะ
ใบจิกที่ใส่
อืม
อืม อืม
ผมออก
หางมันขาดเลยพ่อเอ้ย
ขาดขาดบนโอ้ยมีแต่ขี้ย้อนเลย
บ่มีน้ำบ่
เอาเลย เอามันย้ำด้วย มีแต่ขี้ย้อน
โอ้ นี่บ่
อืม
เบิดแล้วบ่น้ำมัน
อืม อืมอืม อืม มันบ่ออก
โอ้ยบ่มีควัน
มันละบ่ไป
อืมควันแล้ว
อืม อยู่ในขวดมัน เอาไปไหมใช่
เอ๊ะโอ้แดดมือ ได้แล้วครับ พ่อกำลังกดหัวหน้ามันออก แมงในหัวหน้ามัน มันโยดมันอันนั้นมันก็เลย ขาดพี่น้อง นี่ อืมเอา ใส่บางมือพอใบนะเอามาทางพี่ดูจะดึงออกนี่
หน่วยมันแตกกระดึงออก
บ่
มันยันแตก
อ่ะพอแล้วไป ถูไปทางก็ได้ เอานี่พ่อสิปั่นลูดลงเลยบ่
อืม ฉ่ำขนาดแม่คำข้าวจ้ำนี่
ว้าว
อือหือ
อืมน้ำออกไปแล้ว
หางนิ่ม
ฉ่ำขนาด
ว้าว
งับ
อื้อหือมันยดออกเลย
จ้ะ
เอาไป หมดลงเลยแล้ว
โอ้
มีดบ่
โอ้ มีสิได้เนาะมีดบาง
มีดบังอยู่นะฮะ
ก็บ่ปั่นข้านี่มันเลย
ปั้นอยู่
อืม จับ
ไม่พอปะเลยยศขนาด โอ้โห
อืมน้ำมาแล้ว
เป็นแบบนี้เนาะ
อยากจำจังเลย
โอ้พ่อพ่อมันรุดแล้ว
มันเฮีย
เนี่ย
โอ้ยเฮีย จำเลยจ่อยเอ้ยอืม
เดี๋ยวว่าปั่นข้าอันไม่วะ
บ่
จะเอามือแล้วเอ้ย
ว้าว
โอ้ทางนี้เป็นกี่อัน
ขี้ย้อนบานนี้
เอ้ย
บ่เอาขังบานนี้
อื้อหือ
เบาน้ำมันแหม่
กี่ย้อนมันได้ทางมา
อืม
อุ้ยแมนก็มีได้จอย
โอ้
ไหลเยิ้ม
เลยจ่อย รูดเลยจ่อยผมรูดเลย
มันเอาหนียายนวลหนัง
เดี๋ยวคนว่าสิจำก่อน อ่า เอาแมนออกมาใจลง
อืม ยั่วๆจ้ายั่วๆแน่
เอาไปแม่แท้เนี่ยกู หึ
ฮะ
มึงมอดหรือวะนะ
เอา หมดเลยได้อล่ะ
ไปแม่ไปแม่ไปแม่
ไปแม่